สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่อยุธยาค่ะ thailand เราจะพาทุกคนไปไหว้พระทั้งหมด 5 วัดนะคะ วันนี้โดยเริ่มต้นที่วัดแรกเลยนะคะ ก็คือวัดพนัญเชิงวรวิหารค่ะ ค่ะ วัดพนัญเชิงนะคะ เป็นวัดที่มีความสำคัญและความเก่าแก่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยา และยังมีความโดดเด่นทางด้านประวัติศาสตร์ และก็ศิลปกรรมทางศาสนาอีกด้วยนะคะ เข้ามายังส่วนสำคัญเลยนะคะ ไปกราบหลวงพ่อโตกันนะคะ ค่ะ หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ มีความสูงถึง 19 เมตรนะคะ เป็นที่เคารพอย่างสูงของชาวไทยเลยค่ะส่วนของสถาปัตยกรรมแล้วก็ศิลปกรรมนะคะ พระวิหารมีลักษณะแบบอยุธยา แล้วก็จิตรกรรมฝาผนังนะคะ มีการแกะสลักไม้ที่สวยสดงดงามค่ะ มีเจดีย์และอาคารประกอบอื่นๆ สะท้อนให้เห็นความรุ่งเรืองของศิลปะไทยในอดีตนะคะ ต้องบอกว่าจุดนี้แอดมินทึ่งมากนะคะ ไม่เคยเห็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้มาก่อนค่ะ นี่ค่ะ ไกด์ของเรานะคะ คุณโอ๊ตแล้วก็น้องกิฟต์นะคะ วันนี้ นอกจากมาไหว้พระ5วัดแล้ว เราก็ยังได้ไปรับประทานอาหารอร่อยๆด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทานอาหารอร่อยๆ บริการดีๆ กุ้งแม่น้ำตัวโตๆนะคะ ก็ไปทางด้านหลังวัดนะคะ เพื่อไปให้อาหารปลาแล้วก็ไปเล่นกับน้องแมวก่อนนะคะ นี่ค่ะ เมื่อออกมาทางด้านหลังก็สามารถซื้อขนมนะคะ ไปให้น้องปลาทานได้ค่ะปลาเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นอกจากปลานะคะ ก็ยังมีน้ำสมุนไพรอร่อยๆ ทั้งเก๊กฮวยกระเจี๊ยบลำไยแจกให้ทานนะคะ อย่าลืมหยอดตู้ 20 บาทเป็นการช่วยทางวัดนะคะ วัดต่อไปที่เราจะไปนี่ค่ะ วัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ เราจะไปตามรอยอเจ้ากันค่ะ วัดพุทธไทยสวรรค์ก็เป็นอีกวัดเก่าแก่และสำคัญของพระนครศรีอยุธยาอีกวัดหนึ่งนะคะ มีความโดดเด่นทางด้านประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมที่งดงามและทรงคุณค่านะคะ ชื่อเต็มของวัดก็คือวัดพุทธไทยสวรรค์ราชวรวิหารนะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยปี 1896 โดยพระเจ้าอู่ทองหรือพระรามาธิบดีที่ 1 นะคะ ก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีค่ะ ค่ะจุดเด่นนะคะ เมื่อเราเดินเข้าไปในกำแพงนี้นะคะ จะเห็นพระปรางใหญ่นะคะ เป็นศิลปะผสมผสานของอยุธยาที่สูงสง่าของวัดนี้นะคะ แล้วก็พระอุโบสถที่มีลวดลายปูนปั้นงดงาม สมัยนั้นพระเจ้าอู่ทองสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางทางศาสนาในช่วงแรกในการก่อตั้งกรุงศรีอยุธยานะคะ และยังเคยเป็นสถานที่ฝึกวิทยายุทธของบรรดานักรบไทยในอดีตนะคะ นี่ค่ะ มาเข้ามาถึงโซนนี้นะคะ ก็จะเห็นพระนอนองค์ใหญ่มากเลยนะคะ สามารถเข้ามากราบขอพรพระพุทธไสยาสน์ตรงนี้ได้นะคะ และมินยังชอบอีกไฮไลท์หนึ่งนะคะ เมื่อเดินถ่ายรูปจนเสร็จในบริเวณต่างๆของทางวัดแล้วนะคะ เราก็ไปกราบขอพรกับองค์เศรษฐีนวโกฏค่ะ แล้วก็จตุคามรามเทพนะคะ ค่ะแล้ววัดต่อไปเลยนะคะ ที่เราจะไปกัน นี่ค่ะ วัดนี้จะเห็นทุกคนขี่ช้างกันนะคะ วัดมหาธาตุนั่นเองนะคะ เมื่อมาถึงก็สามารถซื้อทิเกตบัตรผ่านด้านหน้านะคะ แล้วก็เข้ามาชมบริเวณด้านใน ความโดดเด่นของวัดมหาธาตุนะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดในอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยาเลย มีเศียรของพระพุทธรูปที่รากไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมกันค่ะ แต่ตอนนี้เราเข้าไปชมพระปรางกันก่อนนะคะ แล้วก็โบราณวัตถุโบราณสถานกันค่ะ เจดีย์ทรงแหลมที่เห็นเมื่อกี้นะคะ เป็นทรงลังกานะคะ สะท้อนถึงศิลปะอยุธยาตอนต้นนะคะ วัดนี้สร้างขึ้นสมัยพระรามาธิบดีที่ 1 ในปี 1893 นะคะ นี่เจอน้องกระรอกน่ารักน่ารักด้วย ค่ะ ไม่ปีนป่ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่นี่ เดินชม แล้วก็ บริเวณรอบๆนะคะ แอดมินสนใจในตัวอิฐมากเลยนะคะ เพราะว่า เนื่องจากเวลาผ่านไปนานขนาดนี้นะคะ ตัวอิฐบางส่วนนั้นยังสมบูรณ์มากเลยนะคะ เนื่องจากว่าเราสตาร์ทวัดที่ 1 และวัดที่ 2 และวัดที่ 3 กันในช่วงของตอนเที่ยงอากาศจะค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวพอไปถึงวัดที่ 4 ที่ 5 ช่วงเย็นๆนะคะ อากาศเย็นสบายมากค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ใช้ Lumix Handheld นะคะ ไม่ได้ใส่กับ โรนินหรือใดๆเลยนะคะ จะเห็นว่าภาพจะค่อนข้าง shaking นิดนึงนะคะ แอดมินกึ่งเดินกึ่งวิ่งเลยก็ว่าได้ แต่ความ stabilization ของภาพนั้นก็ ออกมาค่อนข้าง perfect นี่ค่ะเรามาถึงเศียรพระนะคะ ที่อยู่ในต้นไทร ขออภัยนะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่ต้นไทร อาจจะเป็นต้นโพก็ได้ ค่ะ ตอนนี้ Amazing มากเลยนะคะ คนไทยก็ชอบมา ถ่ายรูปกัน และฝรั่งชอบมาถ่ายรูปกันกับจุดนี้มากนะคะ ต้องถือว่าเป็นจุดเช็คอินที่สำคัญของอยุธยาเลยก็ว่าได้ แอดมินสังเกตดูนะคะ ต้นไม้นี่คือมีรากฐานที่หนาแน่นมากนะคะ ถึงได้โฮเศียรของพระและกำแพงไว้ด้วยกัน ซึ่งนานนับร้อยปีอย่างนี้นะคะ เป็นอะไรที่ Amazing มากนะคะ แล้วก็น่าใจหายเหมือนกันนะ เมื่อเราเข้ามาเที่ยวอยุธยาแล้วเห็น เมืองเก่านะคะ นี่ก็ยังเป็นวัตถุโบราณนะคะใน ส่วนของรูปปั้นต่างๆนะคะที่ เขาพยายามจะจัดให้เห็นถึง ในอดีตนะคะ แล้วก็นี่ค่ะแอดมินไม่ชอบเลยมีคนทิ้งขยะด้านในนะคะ ก็ for any tourist นะคะ please don't trash inside นะคะ please take to the garbage นะคะทิ้งขยะที่จุดทิ้งขยะจะดีกว่านะคะ อย่าทิ้งด้านในนะคะ ให้ถือออกมาด้วยนะคะ clean after yourself อันนี้แอดมินก็ชอบนะคะ ไอศครีมค่ะ เขาทำไอศครีมเป็น รูปเจดีย์นะคะ รูปวัด น่าทานมากนะคะ เรามาแวะคาเฟ่ด้านนอกของวัดนะคะ คาเฟ่เขาร่มรื่นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวัดต่อไปกันนะคะ ขอแวะดื่มกาแฟแป๊บนึง ค่ะ และวัดต่อไปนะคะ ก็คือวัดใหญ่ชัยมงคลนั่นเองนะคะ หรือมีชื่อเต็มว่าวัดชัยมงคลค่ะ ต้องถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสำคัญและความโดดเด่นที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยก็ว่าได้นะคะ ค่ะวัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าบรมไตรโลกนาถในพ.ศ. ปี 1900 ถึง 1941 นะคะ เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในการทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาแห่งพม่านั่นเอง โดยมีชื่อเดิมว่าวัดป่าไผ่นะคะ ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นวัดชัยมงคลเพื่อเฉลิมพระเกียรติค่ะ จุดเด่นของวัดนะคะ มีพระพุทธรูปปาง ไสยาสน์นะคะ นอนองค์ใหญ่สีขาวนี่ค่ะ ให้เคารพสักการะกันนะคะ องค์ใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยแอดมินถ่ายจากด้านนอกให้เห็นนะคะ ว่าพระนอน ใหญ่แล้วก็ สวยสง่ามากเลยค่ะ นี่เมื่อเข้าไปด้านในนะคะ นอกจากนี้วิหารและอุโบสถยังมีสถาปัตยกรรมงดงามแบบอยุธยาแท้ๆนะคะ วัดนี้มีความสงบเหมาะแก่การทำบุญไหว้พระและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วเราก็เดินทางไปถึงจุดไฮไลท์นะคะ ก็คือเจดีย์องค์ใหญ่ก่อนอื่นเรามา กราบไหว้พระพุทธชินราชก่อนนะคะ และแอดมินก็เหลือบไปเห็นรูปปั้นเก่าแก่ขององค์พญานาคนะคะ ขลังมากเลยนะคะ นี่ หลังจากกราบขอพร พระพุทธชินราชเสร็จนะคะ เราก็ได้เข้าไป ในส่วนของพระเจดีย์ชัยมงคลนะคะ เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นตามแบบเจดีย์มหาโพธิพุทธคยาค่ะ ที่ประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะนะคะ ค่ะวัดนี้ก็ตั้งอยู่ที่ทาง ตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองอยุธยานะคะ บริเวณคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ หน้าวัดมีที่จอดรถเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ โดยรอบขององค์เจดีย์ก็ยังมีพระพุทธรูปรายล้อมนะคะ บันได ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะคะ แต่แอดมินก็ขึ้นไป ด้านในนั้นก็มี ลักษณะมืดๆคล้ายในถ้ำนะคะ เหมือนเคฟเหมือนกัน แล้วก็จะมีองค์พระพุทธรูปให้กราบไหว้นะคะ ค่ะ พี่โอ๊ตไกด์ของเรานะคะ และน้องกิฟเพื่อนของเราที่พามาวันนี้เขาก็ได้เล่าถึงประวัติศาสตร์ของวัดนี้ให้ฟังโดยละเอียดนะคะ น่าสนใจมากเลยค่ะ และในส่วนของภาพยนตร์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ แอดมินก็ได้ดูทุกภาคเลย นี่ค่ะ เมื่อขึ้นไปยังบนบันไดนะคะ วิวที่ได้มองลงมาเป็นวิวแบบนี้เลยค่ะ สวยมาก ค่ะ แล้ววัดต่อไปนะคะ เราก็จะ ไปตามรอยแม่การะเกดกันนะคะ นี่ค่ะ ที่วัดชัยวัฒนารามนะคะ วัดนี้คึกคักมากค่ะ แล้วก็มาถึงยามเย็นนะคะ อากาศดีไม่ร้อนแล้วนะคะ วัดชัยวัฒนารามนะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่งดงามและมีความสำคัญนะคะ ผู้คนสนใจสถาปัตยกรรมโบราณนะคะ ของประวัติศาสตร์กรุงศรี และยังสนใจที่จะเช่าชุดไทยมาถ่ายรูปสวยๆกับวัดนี้ด้วยนะคะ ซึ่งวัดนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาทางตะวันตกของเกาะนะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. 2173 สมัยพระเจ้าปราสาททองนะคะ วัตถุประสงค์ในการสร้างวัดก็คือเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแก่พระราชมารดานั่นเอง และแสดงพระบารมีของพระองค์นะคะ วัดนี้เป็นวัดที่ใช้ประกอบละครอเจ้าด้วยนี่ค่ะ คุณเลขาของเราก็ได้ไปเช่าชุดไทยมานะคะ สีแดงสดใสสวยงามเลยค่ะ แล้วก็มีร่มแถมยังทำผมและแต่งหน้าให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่นะคะ จุดเด่นก็คือตรงนี้ค่ะ พระปรางนะคะ ตั้งอยู่ตรงกลางแล้วก็ล้อมรอบด้วยปรางบริวาร 8 องค์นะคะ สะท้อนให้เห็นอิทธิพลของศิลปะขอมค่ะ
ยิ้มหน่อยถ่ายวิดีโอ
สรุปเขาแกล้ง
เขาแกล้ง
300 ทั้งชุดเนี่ย300 บาท พร้อมแต่งหน้าทำผม
อยู่เดินชิดๆอาคารหน่อยเอ เพราะว่ามันจะไม่เห็นอาคารถ้าอยู่เดินห่าง
ค่ะ นางแบบเราก็รู้เรื่องมากเลยนะคะ เซไปเซมาเลยค่ะ
อุ้ยเออว่ะ
สวยไหม สวยไหม
สวย
พระแสงในยามเย็นนะคะ
พุงนี่มันยากอะกิ๊บ ทำไมเขาไม่ปิดให้วะ
สวยมากเลยนะคะ
หืม
แต่นางแบบก็มีความกังวลเรื่องพุงค่ะ
เขาแต่งหน้าให้ขนาดนี้ก็เก่งแล้ว
สวยมากเลยอะ
ดูดิ
คือจังหวะมันได้มากเออว่ะเออสวยว่ะเออ
สวยไหม สวยไหม
เนื่องจากกลับไทยครั้งนี้เรากินกันเยอะมากเลยนะคะ พุงนี้ต้องบอกว่าเก็บไม่อยู่เลยค่ะ วัดนี้ยิ่งตอนยามค่ำคืนกลางคืนนะคะ ถ้ามาถ่ายกับแสงไฟสวยมากๆเลยค่ะ พี่ที่ร้านเช่าชุดที่หน้าวัดบอกเรานะว่า ตอนกลางคืนนะคะที่มีไฟจะสวยงามมาก ค่ะ นอกจากนั้นวัดชัยวัฒนารามนะคะ ยังเป็นสถานที่ประกอบพิธีสำคัญในสมัยอยุธยานะคะ และถูกปล่อยให้ทิ้งร้างตั้งแต่พ.ศ. 2310 ในขณะที่กรุงศรีแตกนะคะ แล้วก็ได้รับการบูรณะในปลายศตวรรษที่ 20 นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็น พิธีแชะภาพนะคะ ของคุณเลขา เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันนะคะว่าก่อนที่เราจะจำข้อมูลเหล่านี้ได้นั้น มีความโก๊ะแล้วก็มีความหลงหลงลืมลืมกันขนาดไหนไปชมกันค่ะ
วัดอะไรคะ
วันนี้วัดอะไร
วัดชัยวัฒนาราม
ไม่ใช่ วันนี้วัดอะไร
วัดชัยวัฒนาราม
เอาใหม่ตัดค่ะ
โอเค อ๋อเจ้า อันนี้วัดอะไรคะ
วัดชัยวนารามค่ะ
วัดชัยวัฒนารามนะคะ คัด แม่กาลเกต นี่วัดอะไรคะ
วัดชัยวัฒนารามค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เย
ประเทศไทย
้ ค่าเช่าชุดไทยเท่าไหร่คะ
300 บาทค่ะ
300 บาท
200 บาท แต่งหน้าแต่งผมอะไรหมดเลย 300 บาท
โอเค